ก็จะใช้วัตถุดิบนะครับ5อย่างนะครับ2หน่อนะครับสำหรับหน่อกล้วยนะครับ แล้วก็มาสับให้ละเอียดนะครับ ก็มีเป็นมูลขี้วัวนะครับ นี่ก็เป็นมูลขี้วัวนะครับ ผมก็จะใช้1ถังนะครับ เทมูลขี้วัวนะครับลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จะใช้กล้วยนะครับ ก็จะใช้ทั้งเปลือกด้วยนะครับ นำกากน้ำตาลนะครับที่ผสมน้ำแล้วนะ ก็จะเทลงไปเลยนะ สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่องบ่าวโอ๊ตนะครับกับช่องบ่าวโอ๊ต Channel นะครับ กับการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับวันนี้ผมก็จะนำทุกคนนะครับมาให้ชมนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาทำอาหารปลานะครับ การทำอาหารปลานะครับนี่ก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับที่ผมจะนำมาใช้นะครับในการทำอาหารปลานะครับ ก็จะมีเป็นนะครับ ต้นกล้วยนะครับอันนี้ก็กล้วยนะครับต้นกล้วยนะครับไม่ว่ากล้วยชนิดไหนนะครับก็นำมาใช้ได้นะครับ แล้วก็มาสับให้ละเอียดนะครับอันนี้ผมก็จะเอาเป็นหน่อที่ยังเล็กๆนะครับ แล้วก็มาสับให้ละเอียดนะครับ นี่ก็จะใช้2ต้นนะครับที่ผมนำมาใช้นะครับ แล้วก็ มูลขี้วัวนะครับอันนี้ก็เป็นมูลขี้วัวนะครับ ก็จะใช้รำนะครับ อันนี้ก็รำนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมา2 กิโลนะครับ เพื่อจะนำมาไว้ใช้อีกนะครับ แล้วก็กากน้ำตาลนะครับอันนี้ผมก็ได้ผสมน้ำไปแล้วนะครับกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีเป็นกล้วยนะครับ ไม่ว่ากล้วยชนิดไหนนะครับก็นำมาใช้ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะนำทุกคนนะครับมาชมนะครับการทำอาหารให้ปลานะครับ ก็ทำแบบสไตล์ผมนะสูตรผมนะ ก็จะทดลองดูนะครับว่าปลาจะกินดีหรือเปล่านะครับ ก็จะนำมาผสมกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับที่ผม ได้ นำมานะครับ ก็มีอยู่5อย่างนะครับที่ผมนำมาใช้นะครับวันนี้นะครับ ก็ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ วันนี้นะผมก็จะนำทุกคนนะครับมาให้ชมนะครับการทำอาหารปลานะครับก็จะเป็นสูตรของผมนะก็จะใช้วัตถุดิบนะครับ5อย่างนะครับก็มีเป็น ต้นกล้วยเล็กๆนะครับ2หน่อนะครับสำหรับหน่อกล้วยนะครับ แล้วก็มาสับให้ละเอียดนะครับ ก็จะสับประมาณนี้นะ ถ้าใช้เครื่องก็จะดีนะครับสำหรับหน่อกล้วยนะครับถ้ามีเครื่องนะครับ ในการ ปั่นให้ละเอียดนะครับสำหรับหน่อกล้วยนะครับแล้วก็มีเป็นมูลขี้วัวนะครับนี่ก็เป็นมูลขี้วัวนะครับ ผมก็จะใช้1ถังนะครับ แล้วก็รำนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมา2 กิโลนะครับเพื่อจะไว้ทำอีกนะครับ ไว้ทำรอบหน้าอีกนะครับ แล้วก็มีเป็นกากน้ำตาลนะครับนี่ผมก็ผสมน้ำไว้แล้วนะครับแล้วก็มีกล้วยนะครับ กล้วยก็ชนิดไหนก็ได้นะครับนำมาผสมนะครับ ก็ลองมาติดตามรับชมกันดูนะ ผมก็จะ เทมูลขี้วัวนะครับลงไปก่อนนะ จากนั้นก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะเมื่อเราคลุกเคล้าแล้วนะ จากนั้นก็จะใช้เป็นรำนะ ผมก็จะใช้ประมาณ ครึ่งถังนะ ครึ่งถังเล็กนี้นะ เทลงไปนะ เพื่อจะไว้ใช้รอบหน้าอีกนะสำหรับรำนะ ก็รำก็จะใช้ประมาณนี้นะ แล้วก็เทลงไปเลยนะ เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เมื่อเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะ จากนั้นก็จะใช้กล้วยนะ ก็จะใช้ทั้งเปลือกด้วยนะ ก็สุกหอมแล้วนะสำหรับกล้วยนะที่ผมนำมาใช้นะ ถ้าเรากินไม่หมดนะ เราก็นำมา ทำเป็นอาหารปลาได้นะ สำหรับกล้วยนะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ นำกากน้ำตาลนะครับที่ผสมน้ำแล้วนะ ก็จะเทลงไปเลยนะ อันนี้ผมก็จะทดลองดูนะว่าปลาจะกินดีหรือเปล่านะ ถ้าปลากินดีนะครับเราก็ประหยัดต้นทุนนะครับในการซื้ออาหารนะ จะได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อขยำแล้วนะ เมื่อปั้นเป็นก้อนนะครับ ก็จะปั้นเป็นก้อนนะครับ หรือหว่านให้ปลาได้เลยนะ ก็จะทดลองดูนะ ว่าปลาจะกินดีหรือเปล่านะ ถ้าปลากินดีนะครับ ก็จะดีมากนะครับสำหรับเราทำอาหารเองนะครับให้ปลานะครับ ดีกว่าเราไปซื้อนะครับ อาหารก็ราคาแพงนะครับ สำหรับอาหารปลาดุกนะครับ ก็กิโลหนึ่ง28 บาทนะครับ อาหารปลากินพืชนะครับ ก็ประมาณ25-26 บาทนะครับ1 กิโลนะครับต่อ1 กิโลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะนำไปให้ปลานะครับ ก็จะไป โยนให้ปลาดูนะครับ แล้วก็หว่านให้ปลาดูนะครับ ก็ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมก็จะนำอาหารนะครับที่ผมได้ ผสมกันแล้วนะครับ ที่ผมได้ทำเมื่อกี้นะครับ ก็จะ นำไปโยนให้ปลานะครับ ที่อยู่ในบ่อนะครับ แล้วก็จะ หว่านให้ปลาดูนะครับ ก็ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับที่ผมได้ผสมกันแล้วนะครับ ก็จะมีเป็น หน่อกล้วยนะครับ2 หน่อนะครับ แล้วก็มูลวัวนะครับ แล้วก็รำนะครับ รำก็ครึ่งถังนะครับ มูลวัวก็1 ถังนะครับ ที่ผมได้นำมาผสมกันนะครับ ก็ใช้กากน้ำตาลนะครับที่ผสมน้ำแล้วนะครับ ครึ่งถังนะครับ ถังอันเล็กนะครับ ก็ลองมาติดตามรับชมนะครับ ผมก็จะไป โยนให้ปลานะครับ และก็จะหว่านให้ปลานะครับ ถ้าเราสับให้ละเอียดกว่านี้ก็จะดีนะครับสำหรับกล้วยนะครับ หน่อกล้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะนำมาทดลองดูนะ ถ้าเราสับให้ละเอียดหรือได้มีเครื่องบดนะครับ ก็จะดีนะครับ ก็จะไม่หลุดออกจากรำหรือมูลวัวนะครับที่เราได้ผสมเข้ากันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะหลุดนะ ผมก็ยังไม่ได้สับละเอียดนะ แต่ถ้าเราปั้นเป็นก้อนนะครับ ก็จะไม่หลุดออกนะครับ ก็จะจมลงไปนะครับ มันก็ มีรอยบ้างนะครับ ปลาก็กินดีอยู่นะครับ ให้สำหรับปลากินพืชนะครับ ถ้าเราทำอาหารเองแบบนี้นะครับ ก็จะประหยัดต้นทุนไปด้วยนะครับ สำหรับการให้อาหารปลานะ ครับผมก็ถือว่าปลากินดีนะครับ สำหรับอาหารนะครับที่ผมได้ทำเมื่อกี้นะครับ ก็ลองทดลองดูนะครับ ถ้าปลากินดีนะครับ เราก็ประหยัดต้นทุนเรื่องอาหารไปอีกนะครับ สำหรับอาหารปลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำอาหารให้ปลานะครับ ที่ผมได้นำทุกคนนะครับมาให้ได้รับชมกันนะครับ ที่ผมได้ทำอาหารนะครับทำอาหารลดต้นทุนนะครับในการซื้ออาหารนะครับมาให้ปลานะครับ ปลาก็กินดีอยู่นะครับสำหรับอาหารที่ผมได้ทำนะครับ ก็จะมีเป็นหนึ่งนะครับก็จะเป็นหน่อกล้วยนะครับสองหน่อนะครับที่ผมได้นำมาใช้วันนี้นะครับ สองนะครับก็จะเป็นมูลวัวนะครับ ก็จะเป็นมูลวัวนะครับมูลวัวก็หนึ่งถังเล็กนะครับ ที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็สามนะครับก็จะเป็นรำนะครับรำละเอียดนะครับ ก็ใช้ประมาณครึ่งถังนะครับสี่นะครับก็จะเป็นกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลก็ผสมน้ำแล้วนะครับ ก็ใช้ประมาณ ครึ่งถังเล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็นำมาผสมนะครับนำมาผสมให้เข้ากันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะก็นำมา โรยให้ปลานะครับ จะปั้นเป็นก้อนหรือมาโรยให้ปลาก็ได้นะครับ ก็ปลาก็กินดีนะครับสำหรับอาหารนะครับที่ผมได้ทำนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าก็จะนำ มาโรยให้ปลาอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็ช่วง ตอนเย็นๆแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ นำทุกคนนะครับมาให้ชมการทำอาหารให้ปลานะครับ เพื่อ ลดต้นทุนนะครับในการหาซื้ออาหารนะครับ ก็นำทุกคนมาให้ชมกันประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ของช่องบ่าวโอ๊ตนะครับที่ได้อัปโหลดลงไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ